เอาละครับผมสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับวันนี้อยู่กับผมแบงค์เย็ดเคนะครับโอ้โหไม่ได้เล่น SCUM นานเลยนะครับช่วงนี้นะทำแต่งานนะครับผมนะวันนี้ก็เลยจะมาให้ดูนะครับผมว่าในส่วนของการอัปเดตนะครับวันที่ 16 นะครับเดือน 6 2564 นะครับผมมีอะไรที่อัปเดตเพิ่มขึ้นมาใหม่บ้างนะครับโดยในส่วนของการอัปเดตนะครับผมจะบอกไว้เลยนะครับผมว่ามีการเพิ่มเมืองใหม่นะครับที่ Z2 นะครับผมแล้วก็เพิ่มอาหารขึ้นมานะครับการแก้บั๊กก็จะมีแบบแก้บั๊กทั่วๆไปนะครับการอัปเดตบั๊กเนี่ยผมยังไม่แน่ใจนะครับว่ามีการอัปเดตบั๊กอะไรขึ้นมาบ้างนะครับก็ในการแก้บั๊กก็จะมีบั๊กหุ่นยนต์นะครับผมบั๊กธนูนะครับบั๊กเวลาเราเดินอัตโนมัติแล้วเนี่ยไม่สามารถยกเลิกได้โดยการเดินธรรมดาอะไรประมาณนี้นะครับผมนะแล้วก็มีการเพิ่มของมาใหม่เหมือนจะคล้ายๆว่าจะเป็นเนื้อแห้งนะครับผมในส่วนของด้านอาหารนะครับแล้วก็มีการเพิ่มกำแพงครับ กำแพงนะครับเป็นกำแพงปูนนะครับเพื่อแก้ปัญหานะครับผม C4 นะครับที่เขาบอกว่า C4 เนี่ยสามารถพังบ้านได้ง่ายๆเลยนะครับเขาก็เลยแบบทำการเพิ่มกำแพงขึ้นมาเป็นกำแพงปูนนะครับแล้วก็เพิ่มไอเทมเป็นอิฐนะครับกับปูนนะครับซึ่งตอนนี้นะครับทางSCUM Admin Helper เนี่ยยังไม่มีการอัปเดตเข้ามานะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับว่ากำแพงเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับไปดูกันมาคุณผู้ชมครับผมเดี๋ยวจะ ลองสร้างให้ดูนะครับผมนะว่ากำแพงเนี่ยหน้าตาเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวผมขอ set God Mode ก่อนนะครับผมโอเคนะแล้วก็เปิดมาดูในตรงส่วนของเมนูการ craft นะครับจะมีกำแพงขึ้นมาไหมมีกำแพงขึ้นมาไหมโอเคครับผมมีการ craft อิฐนะครับเราสามารถ craft อิฐได้นะครับใช้เป็นชื่ออะไรเนี่ย Bundle of Brick นะครับผมก็คือทำอิฐแดงนะครับผมให้เป็นก้อนๆนะครับแล้วก็มาดูในตรงส่วนของกำแพงสิว่ามีกำแพงอิฐหรือเปล่านะครับไม่มีนะครับคุณผู้ชมนะไม่มีนะครับ ไม่มีกำแพงอิฐนะครับผมไม่มีกำแพงปูนนะครับในการ craft ขึ้นมานะครับผมคิดว่าน่าจะเป็นการ up level กำแพงมากกว่านะครับเดี๋ยวผมลองสร้างกำแพงก่อนนะครับกำแพงอยู่ไหนเอ่ยนี่นะครับกำแพงผมลองสร้างดูนะครับสักนิดนึงนะครับโอเค1แผ่นนะครับแล้วก็ใส่ไปเลยอันนี้ผม set God Mode นะครับแล้วก็ลองอัปเกรดดูซิ นี่ครับอันนี้เป็นกำแพงเลเวล2นะครับเลือดเท่าไหร่เนี่ย825นะครับแล้วก็อัปเกรดเป็นกำแพงเลเวล3นะครับเลือด 1325 แล้วก็กดอัปเกรดอีกทีนึงเห็นไหมคุณผู้ชมนี่มันจะมี อิฐเพิ่มขึ้นมาครับแล้วก็ใช้ปูนนะครับผมใช้เบียร์หรือไม่ก็น่าจะเป็นน้ำอะไรพวกนี้นะครับผมแล้วก็มีลวดนะครับลวดหนามแล้วก็น็อตนะครับแล้วก็ถุงทรายด้วยโอ้โห แล้วก็ใช้อุปกรณ์เป็นค้อนนะครับหรือของที่สามารถทุบได้ต่างๆแล้วก็ toolbox นะครับผมลองกดไปนี่นะครับคุณผู้ชมโอ้โห อย่างสวยครับผมเลือดเป็น 1,950 ครับผมเลือดเป็น 1,950 นะครับผมขอ destroy อันนี้ออกก่อนนะครับมันจะได้ไม่งงนะครับ โอเคนะครับ อันนี้เป็นกำแพงน่าจะเป็นกำแพงอิฐเลเวล1ครับผมกำแพงอิฐเลเวล1หรือว่ากำแพงเลเวล4นั่นเองนะครับแล้วก็ลองอัปเกรดอีกทีนึงก็จะใช้เหล็กนะครับทีนี้จะใช้เหล็กนะครับใช้ปูนนะครับทั้งปูนแดงปูนเขียวแสดงว่าปูนมี2ปูนนะครับใช้ถุงทรายใช้อุปกรณ์ทุบนะครับใช้ขวดเบียร์ใช้น้ำอะไรเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ใช้ toolbox อัพไปครับผมโอ้โห ดูครับคุณผู้ชมกำแพงเลือด 2,450 อัพมาทำไมวะเนี่ยนะใช้ของเยอะเหลือเกินนะครับเดี๋ยวมาลองดูกันนะครับว่า C4 เนี่ย C4 จะทำลายกำแพงนี้ได้หรือเปล่านะครับมาเดี๋ยวผมเสก C4 แป๊บหนึ่งนะครับ C4 1 ลูกครับมาแล้วนะคุณผู้ชม เดี๋ยวขอเก็บดาบก่อนนะครับ โอเค เอาตั้งไว้ใกล้ๆเลยนะครับตั้งไว้ติดๆเลยนะครับ ฟับไปนะครับผม เดี๋ยวผมจะทำการ arm tab แล้ววิ่งนะครับ ตอนนี้เลือดกำแพงเป็นน่าจะเป็นผมเรียกว่าไงกำแพงเวล5นะครับหรือว่ากำแพงปูนเวล2นะครับผมเลือด 2,450 นะครับ1แผ่นนี้นะครับไม่รู้ว่าผมปูแผ่นเต็มหรือเปล่าน่าจะเต็มแล้วนะครับผมโอเคผม arm tab นะครับไม่พูดมากครับ ฟืบเสร็จแล้วผมวิ่งนะครับวิ่งนะครับผม วิ่งนะคุณผู้ชม ดูนะครับ ผมจะตายไหม ยังไง กำแพงจะระเบิดไหม โอเคคุณผู้ชมกำแพงไม่แตกนะครับกำแพงไม่แตกนะครับที่เราเห็นได้เลยว่ากำแพงไม่แตกนะครับแต่นกนะครับผมนกที่บินลงมาตรงนี้นะครับตายคาที่นะครับมาดูกันดีกว่ากำแพงลดไปเกือบครึ่งครับผมเกือบครึ่งนะครับแต่ยังไม่ถึงครึ่งนะครับแต่นะครับผมโอ้โหนี่คือกำแพงปูนเวล2เลยนะครับผมต้องใช้ของขนาดไหนอ่ะเห็นไหมเมื่อกี้ต้องใช้ปูนเป็นแบบ 40-50 ลูก2อย่างก็แบบ90เกือบ100ลูกนะครับผมแต่ต้องใช้เหล็กอีกนะครับแค่ปูนเวล1ก็ต้องมีอิฐบล็อกอีกปูนอีกโอ้โหแต่เรียกได้ว่าแบบ C4 1 ลูกไม่สามารถทำลายกำแพงได้นะครับผมคิดว่า2ลูกก็น่าจะทำลายไม่ได้นะครับนะ2ลูกก็ทำลายไม่ได้นะครับผม เอาสิเอาสินะครับผมโอเคเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับเดี๋ยวเราไปดูทางด้านของเมืองใหม่กันบ้างดีกว่าเดี๋ยวเราไปเที่ยวเมืองใหม่กันนะครับเมืองใหม่จะอยู่ Z2 นะครับเมืองใหม่จะอยู่ Z2 นะครับแต่เดี๋ยววาร์ปไปเลยโอเคครับคุณผู้ชมนะตอนนี้เราอยู่กันในเมืองใหม่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนายดูในแผนที่นะครับอยู่ Z2 นะครับ numpad ประมาณ8นะครับเกือบลงมา5นะครับผม ตอนนี้ผมจะเดินเข้าทาง ถนนเลยนะครับเส้นเหลืองเลยนะครับจะมีถนนเส้นเหลืองนะครับที่ต่อมาลงเมืองใหม่เลยนะครับผมนะเดี๋ยวจะลองไปดูซิตอนนี้ผมก็อยู่ในSCUM World Sea Thailand นะครับผมนะเป็นเซิร์ฟเวอร์นะครับที่เหล่าแอดมินของเรานะครับเปิดขึ้นนะครับผมโอ้โหก็เป็นเมืองแบบปรักหักพังอะไรประมาณนี้ครับผมนะเดี๋ยวไปดูซิว่ามีอารมณ์อะไร drop มั่งนะครับแถวนี้นะครับก็ซอมบี้เซิร์ฟนี้ไม่ได้เยอะมากครับผมไม่ได้เยอะมากนะครับแล้วก็ ทางเซิร์ฟเวอร์เนี่ยเขาอัปเดตมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับโอ้ตรงนี้เป็นเหมือนจะเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรนะร้านอาหารเก่านะครับเป็นร้านอาหารเก่านะครับเดี๋ยวเข้าไปดูกันสิร้านอาหารเก่านี่ครับผมก็มีห้องครัวนะครับปกติทั่วไปนะครับนะของ drop ก็น่าจะเป็นของ drop ทั่วไปอะไรอย่างนี้นะครับโอ้โหมีซอมบี้ร้องด้วยครับตอนนี้มีซอมบี้ร้องด้วยนะครับคุณผู้ชมนะแล้วก็เหมือนจะมี ควันไฟของอะไรไม่รู้นะครับอยู่ตรงนู้นนะครับนะเป็นเหมือน ควันรถพังอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยนะครับโอ้โห อัปเดตมาแบบแจ่มมากเลยนะครับโอ้ซอมบี้เพียบนะ ตรงนี้เหมือนจะไม่ใช่เมืองของทหารนะครับเหมือนจะเป็นเมืองแบบโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวซอมบี้ครับคุณผู้ชม อุ้ยอุ้ยซอมบี้เซิร์ฟนี้ตีแรงอยู่พอสมควรนะครับนะ ไปเดี๋ยวไปดูซิอ๋อเป็นพวกควันยางอะไรพวกนี้แหละครับผมนะเป็นไฟ แบบไหม้ๆเลยนะครับ ทำเอฟเฟกต์มาได้แบบว่า frame rate ตกยับยับเลยนะครับตกยับยับเลยนะครับผมนะครับอยากจะไปดูตรงที่เป็นเคนมากนะครับ มันจะเป็นยังไงนะคุณผู้ชมโหแต่ตอนนี้ frame rate ตกยับยับครับ โอ้โหแล้วก็สะดุดมากเหมือนเป็นแบบว่าเมือง C4 เลยอะไม่ใช่เมืองเหมือนเมือง D4 เลยอะตอนนี้แบบ frame rate ตกยับยับอะคุณผู้ชม นะครับ ซอมบี้ก็เยอะนะครับนะจะถ่ายคลิปก็ถ่ายคลิปไม่ <laughs> ยากลำบากนะครับผมอันนี้เหมือนจะเป็นห้างนะคุณผู้ชมนะเหมือนจะเป็นห้างนะครับตอนนี้ frame rate ผมตกยับยับเลยนะครับไปที่ 19-20 แล้วนะครับผมโอเคขึ้นมาที่ 30 แล้วนะครับ ตรงนี้เหมือนห้างนะครับโอเคเราจะผ่านไปเลยนะครับดูอย่างเร็วๆครับผมอยากไปดูตรงที่เป็นเหมือน ตึกที่สร้างไม่เสร็จมากกว่านะครับหรือไม่แน่มันอาจจะเป็นลานจอดรถแบบเปิดโล่งก็ได้นะครับแต่ตรงนี้อันนี้เป็นสถานีตำรวจนะครับคุณผู้ชมมีสถานีตำรวจมีห้าง มีร้านขายยานะครับมีครบนะครับแล้วก็ตรงนี้อยู่ริมน้ำด้วยนะครับคุณผู้ชมแม่น่าสนใจมากนะครับนี่ครับผมตรงนี้ครับเป็นเหมือนเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นเหมือนตึกที่ยังสร้างไม่เสร็จครับโอเคก็เยี่ยมนะครับนะมีของ drop นะครับมีเหมือนจะเป็นลังอาวุธหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับแม่แล้วก็ไม่มีอะไรแล้วครับโอ้โห ผมนี่อย่างชอบเลยครับตึกที่ยังสร้างไม่เสร็จเนี่ยนะครับมันดูโล่งๆหูโล่งตาดีครับแล้วเราก็ขึ้นไปโอ้ได้บรรยากาศครับได้บรรยากาศเวลาเราขึ้นไปที่ตึกร้างที่แบบยังสร้างไม่เสร็จอะไรอย่างนี้นะครับผมไม่แน่ใจว่าจะมีซอมบี้ spawn อยู่หรือเปล่านะครับนะในตึกนี้นะครับแต่ว่าก็แม่น่าสนใจอยู่พอสมควรครับคุณผู้ชม ดูเมืองก็ สวยครับผมนะทำออกมาได้ดีครับแต่ว่าตอนนี้ผมก็ยังไม่เจอบั๊กอะไรนะครับต้องเล่นไปสักพักนะครับเราจะรู้เองนะครับผมว่าเขาอัปเดตบั๊กอะไรมาให้นะครับในตรงส่วนของ เมืองอะไรอย่างนี้อุ้ยโอ้โหโดดลงมาในตรงส่วนของเมืองอะไรนี้ก็แบบรายละเอียดดีครับผมเป็นเหมือนเมืองเก่านะครับแล้วก็มีแบบรูปปั้นอะไรอย่างนี้ครับเนี่ยครับนะคือว่าเพิ่มเมืองมาอีกเมืองนี้ด้านล่างนี้เรียกได้ว่าไม่เงียบเหงาแน่นอนครับแล้วก็มีที่หลบที่อะไรเยอะแยะนะครับ ได้ยิงกันกระจายแน่นอนครับแล้วตรงนี้ก็แบบว่าเป็นตึกเลยนะครับผมนี่อย่างชอบเลยนะครับนะถ้าเราได้ทำการวิปเซิร์ฟนะครับผมจะทำแบบว่าไม่ต้องสร้างบ้านกันเลยนะครับอยู่ตามอาคารกันนี่แหละนะครับนะแค่นั้นก็พอแล้วบนเคนนู้นเดี๋ยวไปดูกันดีกว่าว่าขึ้นได้หรือเปล่านะครับตอนนี้ต้องระวังผีด้วยนะครับเพราะว่าซอมบี้ในเซิร์ฟเนี่ยบอกได้เลยว่าโหดจัดๆนะครับผม เคนนี้ขึ้นได้ไหมขึ้นได้ไหมผมเหมือนว่าจะขึ้นได้นะครับโอ้ตรงนี้มีเลื่อย drop ครับผมโอเคเลยนะครับมาเดี๋ยวขึ้นไปดูกันดีกว่าว่า บนเคนจะมีอะไรนะครับ พาไปดูกันนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นไปบนเคนเสร็จแล้วผมจะ warp ไปเป็นโดรนแอดมินเลยแล้วกันนะครับผมนะเดี๋ยวผมจะ warp ไปเป็นโดรนแอดมินเลยแล้วกันนะเพราะว่าจะได้ดูด้วยนะครับว่าตอนนี้เขาอัปเดตคำสั่งใหม่ขึ้นมานะครับผมแม่ขอปรับเป็น First Person หน่อยสิโอ้โห ดูดิสุดยอดเลยคุณผู้ชมเห็นไหมตอนนี้นะครับ frame rate พุ่งไปที่100กว่าแล้วครับโอ้โห นะขึ้นมาบนเคนทีหนึ่งนะครับเดี๋ยวขอมองจากทางด้านมุมสูงนะใน มุมมองที่เป็นบุคคลก่อนนะครับนะยังไม่ได้เป็นโดรนแอดมินนะครับ สูงมากอะ่ะ ปีนขึ้นไปแล้วปีนขึ้นไปแล้ว frame rate พุ่งนะครับพุ่งแล้วครับผมไปที่120กว่าแล้วครับตอนนี้โอเคเหมือนผมจะขึ้นมาสุดแล้วนะครับแล้วเหมือนจะเหนื่อยด้วยนะครับผมนะ Energy แทบหมดโอเคขึ้นมาแล้วโอ้คุณผู้ชมดู ดูครับผม แม่ความตะการตานะครับผมของเมืองใหม่นะครับเดี๋ยวผมขอถ่ายรูปไว้เป็นที่ระทึกก่อนเลยแล้วกันนะครับนะเดี๋ยวสักครู่นะครับคุณผู้ชมถ่ายไปพร้อมๆกันเลยแล้วกันนะครับ ปรับไปเป็นโหมด เซลฟี่ดีกว่าปรับไปเป็นโหมดเซลฟี่ผมต้องหันหน้าไปทางนู้นนะครับแล้วก็กดแท็บค้างนะครับไปที่ photo mode นะครับนี่นะครับแล้วก็ปรับไปที่โหมดเซลฟี่นะครับโอเค นี่ครับคุณผู้ชมแล้วก็เป็นทิวเอาไหมไม่เอาดีกว่าเนาะอันนี้ view distance ครับโอเคนะครับแล้วก็ depth of field เอานิดหน่อยนะครับนิดหน่อยพอ จะได้เห็นฉากหลังนะครับ ส่วนของด้านโฟกัสปรับไว้เต็มครับผมแล้วก็อันนี้แสงไฟนะครับอันนี้คือแสงไฟนะคุณผู้ชมนะเนี่ย selfie light เนี่ยนะครับผมนะสามารถทำให้เห็นหน้าเราได้เวลามืดๆนะครับเอฟเฟกนะครับ effect contrast โอเคผมเปิด contrast หน่อยละกันนะครับนะแล้วก็ตัว เหมือนจะเป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะขอบภาพมืดนะครับผมแล้วก็ chromatic นี่ไม่เอานะครับปวดตานะครับ gain ก็ไม่เอานะครับ time ไม่ต้องมีนะครับ body นะครับผมนะ อย่างนี้นะครับนี่อย่างนี้นะครับนะแล้วก็ เป็นนั่งเป็นยืนดีกว่านะครับผมโอเค frame ผมจะเปิดกรอบใส่กรอบไหม ไม่ใส่ดีกว่านะครับผมแล้วก็โลโก้เป็น SCUM ไว้ตรงกลางเลยนะครับ SCUM ไว้มุมดีกว่าไหม จะได้ใช้เป็นรูปหน้าปกเลยนะครับผมแล้วก็ปิดของทางด้านตรงส่วนของ UI นะครับโดยการกดลบนะครับแล้วผมก็กด F12 นี่ไปเลยนะครับผมนะเป็นเมืองใหม่นะครับโอ้โหเรียกได้ว่าเป็นการเซลฟี่ถ่ายรูปโคตรเท่เลยนะครับกด ESC ออกครับผมนะคุณผู้ชมครับและทีนี้นะครับผมนะผมจะเปลี่ยนไปเป็นโดรนบ้างนะครับรอสักครู่นะครับโอเคครับคุณผู้ชมนะตอนนี้ผมได้เป็นโดรนแอดมินเรียบร้อยแล้วนะครับผมเราก็จะมาดูทางด้านหน้าตาของเมืองใหม่นะครับนี่มีเคน2เคนนะครับอยู่ทางด้านของ Z2 นะครับ numpad 8จะลงมา5นะครับติดน้ำนะครับผมแล้วก็มีสะพานด้วยนะครับผมคุณผู้ชมนะนี่ครับมีปั๊มน้ำมันริมน้ำด้วยนะครับโอ้โหแต่ตอนนี้ frame rate แบบว่ายืดสุดๆนะครับยืดสุดๆนะครับมีเรือนะครับเรือนี่ผมว่าน่าจะขับไม่ได้นะครับผมนะน่าจะขับไม่ได้นะครับน่าจะเป็นเรือแบบว่าเหมือนเรือฉากอะไรอย่างเงี้ยนะครับ นะครับแต่สามารถเอาเรือมาเทียบท่าได้นะครับโอ้โหแล้วก็แบบว่า frame rate ตกยับยับนะครับเดี๋ยวเราไปดูในทางด้านของส่วนของอันนี้เหมือนจะเป็นโรงแรมหรือเปล่านะครับ นี่ครับ hotel นะครับผมอะไรเนี่ยมารีน่านะครับ นี่นะครับก็เป็นโรงแรมเก่านะครับคุณผู้ชมดูดิครับโอ้โหข้างในก็ตกแต่งแบบสไตล์อะไรวะสไตล์ยุคหินสไตล์ loft หรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับช่างมันเถอะนะก็นั่นแหละครับโรงแรมก็มีของ drop เหมือนกันครับผมอันนี้ก็เป็นเหมือนจะเป็นอพาร์ตเมนต์นะครับนะเป็นคอนโดนะครับเรียกว่าคอนโดแล้วกันนะครับเพราะว่าดูสิห้องมันใหญ่อยู่พอสมควรนะครับมีแยกเห็นไหมมีแยกห้องนอนนะครับผมนะแยกห้องน้ำด้วยก็น่าจะเป็นคอนโดแหละครับไอ้ตรงส่วนตรงนี้ก็เหมือนจะเป็น สถานที่พักอีกแล้วนะครับผมนะหรือเปล่าวะเหมือนจะเป็นโรงพยาบาลปะ นะน่าจะเป็นโรงพยาบาลนะครับดูดิโรงพยาบาลเก่านะคุณผู้ชมนะ ตรงนี้ก็สามารถมาหายาอะไรได้นะครับนะก็มีทั้งสถานีตำรวจนะครับ แล้วก็มีทั้งโรงพยาบาลนะครับมีบ้านพักโอ้โห มี เป็นเหมือนแคมป์ก่อสร้างนะครับมีครบเลยทีเดียวนะครับขาดแต่ไม่มีปั๊มเนาะน่าจะไม่มีปั๊มนะครับแถวนี้นะครับแต่ก็สามารถดูดน้ำมันจากปั๊มท่าเรือได้นะครับผมโอเคครับคุณผู้ชมมาเดี๋ยวเรามาดูในตรงส่วนของทางด้านการอัปเดตอย่างอื่นบ้างดีกว่านะครับเดี๋ยวจะยาวไปนะครับทีนี้จะเป็นการอัปเดตของแอดมินครับผมแอดมินจะมีเพิ่มอะไรมาบ้าง1อย่างแรกผมจะบอกนะครับผมเอาเร็วๆนะครับไปกันเร็วๆนะครับนะกด ตัวนี้นะครับผมสี่เหลี่ยมนะครับหรือว่า sharp นะครับผมนะ แล้วก็เขียนไปว่า show นะครับ หรือว่าพิมพ์ว่า sh ก็ได้นะครับผมนะ นี่จะเป็นเมนู show flag info ครับ show flag info นะครับ เราก็กด space bar 1ทีแล้วก็ true ครับผมเพื่อให้โชว์นะ แล้วก็ sharp อีกทีครับ แล้วก็โชว์ครับ show flag location นี่จะเป็นการเปิดนะครับผม เป็นการเปิด นี่ เห็นไหมคุณผู้ชมเห็นไหมใน map นี่คือ ธงทั้งหมดนะครับที่อยู่ใน map นะครับหรือว่าธงของผู้เล่นในเซิร์ฟของเราที่สร้างเอาไว้โอเคผมจะให้ดูแค่นี้นะครับไม่มีอะไรแล้วครับเซิร์ฟจะวิบแล้วก็เลยเปิดได้นะครับผมโอเคนะต่อมาโอเคตอนนี้ผมปิดไปแล้วนะครับ map โล่งๆนะครับต่อมาเป็นคำสั่งโชว์นะครับผมโชว์เหมือนกันนะครับ vehicle นะครับผม info นะแล้วก็โชว์นะครับผม vehicle location นะครับผม ก็คือจะเป็นการแสดงจุดรถบน map นะครับผมทั้งหมดนะครับทั้งหมดที่มีอยู่ใน map นะครับโอ้โหเรียกได้ว่าโคตรละเอียดเลยครับผมโอเคนะช่างมันนะครับตรงนี้ เราข้ามไปอีกแล้วนะครับผมทีนี้นะครับผมขอวาร์ปมาที่บ้านผู้เล่นนะครับซึ่งเป็นบ้านผู้เล่นเก่านะครับอีกเมนูหนึ่งที่แอดมินเพิ่มเข้ามาคืออะไรรู้ไหมครับ คืออะไรรู้ไหมคุณผู้ชมนะครับ ดูครับอันนี้คือกล่องนะครับกล่องของในบ้านของผู้เล่นคนนี้นะครับเราจะเห็นเวลาเราเป็นโดรนแอดมินเราจะดูของในกล่องแล้วกด F ใช่ไหมกด F ไป1ทีนะครับผมทีนี้นะครับก็จะเห็นของในกล่องใช่ไหมแต่ก่อนไม่สามารถเลื่อนได้ตอนนี้นะครับสามารถโยกของในกล่องได้นะครับ โยกของในกล่องได้นะครับคุณผู้ชมกด ESC เพื่อออกไปเป็นโดรนเหมือนเดิมครับแล้วมีอีกจุดหนึ่งที่น่าสนใจคืออะไรรู้ไหมคุณผู้ชม นี่นะผมเป็นโดรนอยู่นะหน้าอย่างนี้นะครับแล้วก็กดแท็บหนึ่งทีปั๊บ คุณผู้ชมเห็นเมาส์ไหมเมาส์ในหน้าจอผมเนี่ย ผมชี้ไปที่กล่องแต่ก่อนมันทำไม่ได้แต่เดี๋ยวนี้มันทำอะไรได้รู้ไหม นี่ครับ เลื่อนกล่อง <laughs> โดรนแอดมินสามารถทอยกล่องได้แล้วคุณผู้ชมนะเพราะฉะนั้นนะครับของก็สามารถเลื่อนได้ผมเชื่อว่าอย่างนั้นนะครับเดี๋ยวผมจะลอง spawn ของสักอย่างหนึ่งนะครับ เอาเป็นอะไรดีอ่ะ เอาเป็นนี่นะครับเอาเป็น boombox ละกันนะครับ นี่คุณผู้ชมครับ boombox แต่ก่อนนะครับเราก็เห็นเป็น boombox แค่นี้ใช่ไหมนะทำอะไรกับมันไม่ได้แต่เดี๋ยวนี้ครับ คุณผู้ชมเห็นไหม สามารถเลื่อนของได้นะครับผมจะเอา boombox ไป ใกล้ๆกล่องนะครับแล้วดูซิว่าผมจะสามารถเลื่อน boombox เข้าไปในกล่องได้ไหมนะครับเดี๋ยวลองดูนะครับนะมันอาจจะดูงงๆสักหน่อยนะครับนะแต่ก็อยากให้อดทนดูสักหน่อยนะครับโอเคตอนนี้ผมกด F นะครับตอนนี้บินอยู่นะครับแล้วก็กด F ที่กล่องนะครับนะแล้วเมาส์จะขึ้นมานะครับ ตอนนี้กดแท็บไปหนึ่งที่ปั๊บเสร็จแล้วจะเป็นโหมดการใช้เมาส์ล้วนๆนะครับผมไม่สามารถหันหน้าได้แล้วนะหันได้แต่เมาส์นะผมจะลองกด เฮ้ย เอ้า สามารถนะครับผมสามารถที่จะ เก็บของเข้าไปในกล่องได้คุณผู้ชม แต่เอาออกมาไม่ได้เชี่ยตะกะอะไรวะเนี่ย นะครับ ตะกะอะไรก็ไม่รู้โอเคครับผมนะก็เป็นนี่แหละครับบางส่วนนะครับผมบางส่วนนะครับผมอาจจะบอกอะไรไม่หมดนะครับแต่ก็เป็นบางส่วนที่ผมอ่านมาแบบคร่าวๆนะครับว่ามันมีอะไรอัปเดตมามั่งนะครับสำหรับ patch ใหม่นะครับผมจะเรียกว่า patch เมือง Z2 แล้วกันนะเอาง่ายๆนะครับผมนะสำหรับวันนี้ก็ไปแล้วครับไม่มีอะไรแล้วครับผมนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมไปแล้วครับสวัสดีครับ